สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่อันดับหนึ่งนะครับ โมอันนี้โมอันนี้ผมโมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นของ 1.17.40 นะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้นะครับเข้าได้ทั้งมือถือและก็คอมนะครับผม เข้ามาทุกคนผมว่าเขาอาจจะแบบเนี่ยมันให้สมัครใช่ไหมผมคิดว่า ID เถื่อนน่าจะเข้าได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าได้ทั้งคอมและมือถือนะฮะแต่ IP จะแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะทิ้งทั้งของคอมและของมือถือไว้ให้นะครับ ส่วนทุกคนเข้ามาแล้วกดสมัครให้เรียบร้อยวิธีการสมัครก็คือทับ IG ISTR นะครับ แล้วก็รหัสของคุณที่คุณจะตั้งนะครับ แล้วก็เว้นวรรครหัสอีกทีหนึ่งก็คือเป็นการยืนยันรหัสนะครับ มันถึงจะได้นะ ส่วนเข้ามาครั้งต่อไปก็ล็อกอินตามปกตินะครับ ถ้าใครล็อกอินไม่เป็นนะครับ ผมก็จะบอกให้นะ เม้นได้นะครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถเดินตรงมาได้เลยแต่ตรงนี้คือ backpack ของคุณนะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ ตรงนี้เป็น job นะครับผม ตึ้งนะครับ กดเข้ามาทุกคนก็จะเลือก job ได้เลยนะครับ ผมว่าผมจะเป็นนักธนูไหม มันดูเหมือนเท่ดี นักธนู <coughs> Q อ๋อ มันเป็น Hitman นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นแนวอะไรนะครับ มันแต่มีรายละเอียดอยู่ใต้ล่าง description นะครับ ลองอ่านดู น่าจะเป็น survival นะฮะ ผมว่าเพราะเขาบอก survival ผมว่าผมเป็น hitman แล้วกัน hitman นี้ เลือกได้ป่ะ <coughs> ไม่น่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น resource pack อ๋อเขาให้สามารถทุกคนไปโหลดได้เลยครับ โหลด resource pack นะครับ แล้วกด Windows R เพื่อโหลด resource pack สละไม่ลอย อ๋อ คือสละไม่ลอยใช่ไหม อันนี้ผมสละมันไม่ลอยอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปข้างล่างนะครับ ทุกคนว่ามันจะมีอะไรนะครับ ตอนนี้เป็น warp นะครับ ทุกคนกดเข้ามาแล้วก็จะมี warp แบบนี้เลย มันจะมีโลกต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถวาร์ปให้ดูได้นะครับ วาร์ปเข้าไปได้นั่นเอง วาร์ปให้ดูได้อะไรล่ะตัวปักเองอันนี้คือโลก survival โลก Ender เหรอ โลก Nether เหรอ ไม่รู้เลยครับเขามีบอกอยู่นะโลกนรก อันนี้โลก The End เหรอ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถเลือกไปได้เดี๋ยวผมจะไปโซน quest ละกัน เพราะว่าอันอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นโลก basic นะครับ ที่ทุกคนต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยโลก quest อะเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟมันจะ quest ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไปตรงไปเพื่อไป quest นะครับ ตรงนี้เป็นวิธีการเติมเงินนะครับ สามารถไปเติมเงินที่ Discord นี้ได้เลย และลิงก์ Discord ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่าง description หรือว่าต้องคอมเมนต์นั่นเอง ตรงนี้ item top up คืออะไร อ๋อ นี่ไง สามารถเอาขนนกเนี่ยมาแลกได้ แต่วิธีการหาขนนกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ สามารถไปติดต่อสอบถามแอดมินได้ที่ Discord นะครับ เนี่ยเอามาแลกเซตนี้ได้ ส่วนของตรงนี้นะครับ คือกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เนี่ย อันนี้ก็แลกของเหมือนกันเอาดาบเหล็กธรรมดามา enchant นะครับ ดาบเหล็กกันเหล็กนะครับ อันนี้หาง่ายนะ อันนี้ที่เขาให้ทำอย่างนี้ เดินตัวมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเจอโลโก้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรโซน quest นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ quest ก็เอานี้มาแลกสมุดนะครับ ตำราหายากนะครับ นี่แหละอ้าวทำไมอันนี้ไม่ได้อะ ปึ๊บกา นี่ไม่ได้เหรอ นี่ อันนี้ก็เอาหามาแลกๆเอาครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน หามาได้ยังไงเพราะผมเล่นไม่เป็นนะครับ แต่ที่จริงมันมีเทคป่ะ ไม่รู้อ่ะ นี่ครับ มันก็จะเป็น quest ต่างๆของเซิร์ฟนะครับ ทุกคนสามารถแบบมาศึกษาเพิ่มเติมได้ ผมมาแบบสดๆเลย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยนะครับ แบบนี้ quest เยอะมากนะครับ นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถมาได้นะ เดินตรงมาเนี่ยมันก็จะเป็นโซนเอาไว้ให้เรากระซวกหมูนะครับ ตรงนี้ เป็นพื้นที่สำหรับให้เรากระซวกหมูโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรรบกวนขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เสียงดังมากที่บ้านนะครับ หรือว่าไมค์มันอาจจะแบบตัดดีก็ได้นะ มันอาจจะแบบตัดเสียงรบกวนให้หมดเลยอะไรเงี้ย พอดีว่าไมค์แบบมันเทพเกินอะไรเงี้ยเนาะ ตรงนี้นะครับ ของฟรีนะครับ ทับฟรีได้ ทับ FREE ไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อได้แล้วนี่ เอ้า ตึ๊ก อ๋อ คือรับได้ทีละอันเหรอ การคนปั๊มเหรอ ผมเอาแค่แอปเปิลก็พอแล้วครับ รับของฟรีก็เป็นชุดเหล็กนะครับ ตัวนี้ล่ะ อันนี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้คือ rank ยูทูบเบอร์นะครับ คุณต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็มียอดวิวต่อคลิปอย่างน้อยเนี่ย 500 นะครับ แต่ผมก็ไม่ถึงนะดิ ผมยอดวิวไม่ถึง 500 นะ แต่บางคลิปก็ถึงนะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ใครมียอดวิวแบบตามครบกำหนดแบบนี้นะครับ ทุกคนสามารถทักไปขอยศได้ที่ Face Admin ตรงนี้ได้เลยนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ เขาอาจจะซับของคุณเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้คือ go to one block นะครับ ก็คือเอาชีวิตรอด จากบล็อกโง่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็ขุด นี่ครับ นี่คือ map one block นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับก่อน ครับสปาวแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปที่เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าต่อไปมันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าผมแบบตกหล่นอะไรขออภัยด้วยนะครับ อยากรู้อะไรลองเข้ามาเล่นกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นร้านค้าขายของกล่องสุ่มอะไร ขายกล่องสุ่มกาชานะครับ นี้100 บาทเหรอ ซื้อมากล่องนึงละทำไงอะ่ะ นี่กดคลิกขวานะครับ เพื่อเปิด มันก็จะทำการสุ่มนะครับ ตึดึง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  ได้กระดาษเปล่าโคตรเกลือ โคตรเกลือแล้วทิ้งไม่ได้ด้วยเนี่ยครับ ตรงนี้เขาห้ามทิ้งที่ spawn นะ ตรงนี้นะครับเป็นร้านค้าบล็อกโปรเทคนะครับ กดเข้าไปมันก็จะมีบล็อกขายนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่เลย ตอนนี้เงินผมมีอยู่ 9,000 เอ้ย 6,000 เมื่อกี้ซื้อไปนะครับ เขาแจกเงินอยู่นะ อันนี้ทับ shop ได้เลยซื้อขายนะครับ อันนี้คือ buy block sell item นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง buy block ให้ดู <coughs> เนี่ยอันนี้ก็ซื้อบล็อกก็มีให้ซื้อแค่นี้ นอกนั้นก็คือเขาให้หาเองนะครับ อันนี้คือ buy item ก็คือเอาพวกอันนี้มาขายได้เลยนะครับ นี่ back ฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน ตรงนี้ เฮ้ย คิดว่าใครตามมา ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีฝูงวัวให้เรากระซวก กระซวก กระซวกหน้ามัน กระซวกหน้ามัน ตึง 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 ปล่อยมันผมไม่กระซวกแล้วกันนะครับ ตรงไหนอีกนะ ไม่รู้ว่ามีอีกตรงไหนอีกนะครับ แต่ผมบินไม่ได้ด้วยผม ตอนนี้ผมเป็น rank number เฉยๆเพราะผมไม่ได้ขอยศแอดมินนะครับ ตอนนี้คนเล่น 6 คนนะครับ ก็ถือว่ามีคนเล่นนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลย ตรงนี้นะครับไม่มีอะไรนะ ผมว่า เป็นพ็อปเฉยๆนะครับ หรือว่าอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วตรงนี้ล่ะโอ้ยตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็เป็น dungeon หรือเปล่า มันเข้าไม่ได้ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ โอเคหมดละนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไหนต่อดีเด้ไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวหรือว่าทำคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับ คลิปนี้ขอ 20 ไลค์นะครับ 20 ไลค์นะจ๊ะบ๊ายบายครับ